จานนี้จะเป็นฟักทองผัดโหระพานะคะ อร่อยง่ายๆได้ประโยชน์นะ วิตามินสูงไฟเบอร์สูง ขั้นตอนการทำกบจะไม่ได้ใช้น้ำมันเลยนะ เราก็จะสับพริกกระเทียมนะคะ แล้วลงไปคั่วบนกระทะเทฟลอนให้หอม พอเริ่มหอมหอมหอมแค่ไหนแค่พอจามฮัดชิ่วได้ก็โอเคแล้วนะ เติมน้ำเปล่าลงไป เติมหมูบดลงไปสักสองสามช้อนโต๊ะนะคะ ใส่เต้าเจี้ยวนะ ใส่ซีอิ๊วขาว น้ำตาลนิดนึงตัดรส คนคนคนจนหมูสุก พอหมูสุกเนี่ยชิมแล้ว โอเค ให้เค็มให้หอมเต้าเจี้ยวนิดนึง แล้วเราก็ใส่ฟักทองลงไปนะคะ ผัดให้ฟักทองสุกไม่นานหรอก แช่ไว้นิดนึงเนาะ พอฟักทองสุกได้ที่ปุ๊บ ปิดไฟใส่โหระพากับพริก ถือว่าเสร็จแล้ว ง่ายไหม ง่ายฝุดๆเลย นี่ ต้องกินทุกอย่าง มีโหระพา มีอะไรทุกอย่างในชีวิต เห็นไหม ทำเป็นชิ้นขนาดนี้เนี่ย ผัดจะไม่เละเลยนะ ระวังเรื่องคุมไฟนิดนึง อืม ไม่เผ็ด เคี้ยวพริกไปด้วย เราจะได้อันดับแรกเลยความหอมของโหระพา เต้าเจี้ยว แล้วกัดลงไปนะ เกือบมันเค็มๆนิดๆใช่ไหม กัดลงไปได้ความหวานของฟักทอง ให้ความหยึบๆของหมูสับ อร่อยง่ายๆ ได้ประโยชน์ ทำไม่ยาก แป๊บเดียวเอง ลองทำดูนะ